เอามาลอง CB500F ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้ย feeling แม่งสบายจัด โอ้โหเหมือนนั่งรถ มันต่างกับแฮนด์ CB ของผมมากเลย โอเคไม่รู้ว่ามันขี่ยังไงนะ ผมอาจจะขี่แบบชิวๆหน่อย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คันนี้ ขี่ชิวๆเอา ไอ้เหี้ยไม่กล้าลงว่ะ ไม่ถนัดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยไม่กล้าลงว่ะ ไม่รู้นะยางมันเท่าไหร่ไง เดี๋ยวต้องลองขี่วอร์มดูก่อน สัก2 รอบ แต่ว่ามันสบายไงประเด็นมันนั่งสบาย เนี่ยเห็นไหมมันเปิด2 สูบนี่มันแรงจริงนะ โคตรจะแรงอ่ะ ผมขอไม่ยูเทิร์นนะเพราะว่าไม่ชินรถจริงๆไม่ชินเพราะว่าถ้าผมไม่ชินผมจะไม่ลองเกินไปนะผมเพราะว่ามันน่ากลัวมันจะล้มก็ได้ผม ไม่เอาดีกว่า มันก็สบายนะส่วนตัวผมว่ามันสบายดีนะ มันก็โอเคนะ มันก็นั่งสบายอ่ะ ดูดิเวลาเลี้ยวมันเข้าง่ายอ่ะ ด้วยความที่มันเป็น2สูบเรียงต้นมันก็จะจัดอยู่แล้วนะผม ขี่ง่ายขี่ง่ายง่ายกว่า650อีกเอาไปเอามาแม่งเริ่มชินแล้วชินกว่า650อีก เอาละขอลองแบบมันๆหน่อยแล้วกัน แต่ว่ารถไม่ได้จูนเนี่ยขี่ง่ายมากเลยนะแบบว่ามันรอบมันไม่สะดุดนะแบบมันไม่กระตุกกระตักอะประมาณนั้นนะผม เนี่ย โอเคเลยนะ500 CB500F นะถ้าใครสนใจนะผม Bigwing ทุกสาขาเลยอันนี้ผมลองของ Bigwing อุบลก็นานๆทีเขาจะจัดแบบว่าให้ test รถนะผม ก็มาลองดูว่ามันโอเคหรือเปล่า ลองสักหน่อยแล้วกัน ก็ได้นะมันก็ได้นะ ไม่ได้แย่นะผม เดี๋ยวลอง ขี่ไปสัก3 รอบกัน มันดีว่ะ เฮ้ยสับ200นะเมื่อกี้โอ้โหแรงจัด แต่ว่ามัน smooth ไงผมชอบด้วยความเป็นของ ตัวใหม่นะมันเป็นโช้คหัวกลับ upside down มันก็เลยแบบว่า จะนุ่มๆหน่อยนะผม2สูบนี่มันดีจริงๆนะมัน ขี่ง่ายนึกว่า2สูบจะกระตุกกระตักแบบแรงแบบมัน ไม่จริงขี่ง่ายโอเคเลย ผมว่าในเมืองแบบเหมาะนะ เนี่ยเวลาลีนเอาเนี่ยแฮนด์มันหักได้สุดไง โอเคเดี๋ยวเราลองตัวอื่นดีกว่า feeling ก็สบายเอาง่าย
โอเคเราพูดถึง feeling ของ CB500F นะผม 2020 นะว่ามันเป็นยังไงนะ นั่นแหละผมก็หลังจากที่เราไปลองของ Honda เกียรติสุรนนท์ยโสธรนะผมเราก็มารู้สึกเลยว่า CB500F เนี่ยเป็นรถที่เบานะผมขี่ง่ายนะผมตอนแรกเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่จากในคลิปที่ผมลองมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมนั่นแหละครับผมก็ ทำให้รู้สึกว่ามันเบาเกินไปนะครับผมเคยขี่แค่ 650R ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันน้ำหนักมันเป็นยังไงเนาะ ลองมาขี่ 500F ดูรู้สึกว่า รถมันพลิกตัวง่ายน้ำหนักเบาแล้วก็แฮนด์ที่ ขอเทียบกับ CB150 ผมแล้วกันรถผมเนี่ย CB150 นี่คือแบบแฮนด์นึกว่า 500F นะเอาจริงๆอ่ะ พอมาจับ 500F นี่คือ สบายเกินคือแบบมันไม่กว้างเกินไปนะผมมันคือ feeling ที่แบบโอเคเลยอ่ะจับแฮนด์โอเคท่านั่งโอเคพักเท้าที่แบบ จัดวางแบบ สรีระแบบออกแบบมาได้ออกทริปนี่สบายเลยนะแล้วก็ขี่ในเมืองน่าจะคล่องแคล่วที่สุดแล้วตัวนี้ สำหรับผมนะที่ลองมานะครับผม ส่วนตัวเลยถามว่าการเปลี่ยนแปลงของ 500F 2022 นี่มีอะไรบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากที่ผมไปหาข้อมูลมานี่คือแบบ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ ตอนแรกก็นึกว่าเปลี่ยนแค่โช้คหน้า upside down ที่จริงไม่ใช่นะผมก็เปลี่ยนระบบเรื่อง ระบบโช้คหัวกลับ 41 มิลนะผมก็จะพูดละเอียดเยอะเกินไปแล้วกันเอาแค่คร่าวๆแล้วกัน เพื่อระบบโช้ค 41 มิลหัวกลับนะผมเป็นของโชว่าแล้วก็ เรื่องไฟหน้าเรื่องหน้ากากก็ปรับเปลี่ยนหมดเลยนะผมแทบจะ เหมือน all new แต่ว่าก็ไม่ใช่นะผมเป็นการปรับเปลี่ยนเนาะ เหมือนกับ 650R ครับเปลี่ยนมี2 เจนละ เจนตัวล่าสุดก็คือแบบ เปลี่ยนท้ายเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละประมาณนั้น ก็เปลี่ยนเรื่อง ระบบจานดิสคู่ครับผมให้มี เป็นคู่เลยครับผมตอนแรกที่เป็นเดี่ยวเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะมันก็มีจานดิสคู่ที่สามารถเราเบแบบมั่นใจมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผมก็นั่นแหละ500ซีรีส์ก็มีประมาณนี้เลยพวกเฟรมโครงอย่างเงี้ยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนแทบเกือบ เปลี่ยนแบบเอาง่ายๆนะว่าเปลี่ยนเป็นแบบเป็นจุดๆน่ะเป็นจุดๆไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอาจจะพูดแบบ ท่านผู้ชมงงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ CB500F นะผมก็คันนี้ก็รู้สึกว่า ผมติดใจอยู่เหมือนกันเลยนะผม feeling ที่ผมไปลองมาคือแบบ แล้วเป็น2สูบที่แบบขี่แล้ว feeling มันมากครับผม ต้นคือแบบได้ผมปลายนี่ยังไม่ได้ลองเลยว่าปลายความเร็วปลายเป็นยังไงนะ ก็ต้องลองดูว่าความเร็วปลายมันเป็นยังไงเอาไว้มีโอกาสได้ test ดีก็จะ มา test ให้รับชมอีกนะผมก็สำหรับ CB500F คันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมเลยนะผมราคามือหนึ่งนะครับผมก็ราคา 214,700 บาทนะผมซึ่งเป็นราคาที่ณปัจจุบันของเดือนเมษายนเลยนะผมอาจจะปรับเปลี่ยนราคายังไงก็ เอาไว้แจ้งทีนึงนะผมสำหรับราคามือหนึ่งตอนนี้นะผมสำหรับ CB500F 2022 นะผม ถ้าใครสนใจคันนี้ก็จับจองได้ที่ Big Wing ทุกสาขาเลยนะผมขอบคุณทาง Hondabigwing อุบล ที่ผมได้มาเทส CB500F คันนี้นะผมก็สนุกมากครับผมเอาไว้คลิปหน้านะผมว่าจะอธิบาย feeling ของคันต่อไปเป็นรุ่นไหนนะครับผมอาจจะเป็น 500R ก็ได้นะผมก็ฝากกดติดตามชมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปตัวเต็มของการเทสรถก็ กดปุ่มตัว i เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับถ้าคลิปนี้มีสาระยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมไปละ กดซับด้วยโท